อันดีดูกลิ่นแค่ไหนอันนี้อ๋ออันนี้เซนนี่เหรออะคุณกำลังจะใส่ตัวใหญ่เข้าไปเหรอไม่ค่ะทุเรศทุเรศใช่ไหมอะมันก็เหมือนกุ้งรสชาติจะต่างกันเพราะว่าพวกนี้มันเป็นพวกที่มันยังมีชีวิตอยู่และมันเพิ่งจะถูกปรุงสุกคุณรู้ไหมแต่พวกที่เราทานนี่มากินทุเรศค่ะ frozen before, you know. just yeah, these were live, you know, they just cooked live it? mm, good. right now. Mmm, these got. I like. Mmm. so it's of what's The thing is, the product's tail is like already sticking out, it's like very bad for you. You mean sticking straight out like this? Yeah. It like giving an inspection or something. Right? Oh, yeah? It was like. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital. แต่ซอาจานบอกล้าซื้อแบบที่มันอะไรนะอ้จะทำอะไรแตบจะไล่ซุกสานนึ่งแต่ก็อยากกินกินกันง่ายๆค่ะปกติจะมีมมสิบ๊วยไทยได้มาหนึ่งแล้วสีไทยแต่ว่าก็ดูนประมาณนั้นกินเป็นกันน้อนี่คุณ <c oughs> ตืนต่นหมดเลย คุณหูว้สองจันชอบกินอันนี้กินก so ิมน้กิมสดสดเลยะะ How much water weighs? and we'll see who gets the closest. Fifty-two pounds. Horse fifty-two. Yeah, I think fifty. I think fifty. he did not like that Did they put him on anesthesia? No. No. no he was only gone like five minutes. So, there he goes. He's good. Isn't that fast? to put like dogs on anesthesia? Mm -hmm. It's jerk. Mm -hmm. Spicy. I this. These are different. These are fresh, right? We buy frozen. อันนี้ไปต้มยำได้เนี่ยไม่กินหัวปุ้ง Burger, you see, not seeing. No, this is outside, but it's outside, you're not going inside. Not, not by that oyster, dog. You know, you go. I'm gonna have. or you could eat crawdads. Mm. Um, oh, you can eat. So I mean, big, big. This round, you know, tall. Mm -hmm. And you just eat all day. That's all I do. You know, five hours just sit there and eat. You know they spread spreading out on a table. Yeah. oh. oh. I'm not gonna eat that off of you. <laughs> <laughs> ครอบครัวสาวจัน์ก็เป็นครอบครัวที่สมระเนาะค่ะบรายยู่แบบเศรษฐีนะคะแต่ว่าเราอยากกินยังเราก็ได้กินพี่น,อน้อง <Además> แต่ว่า มันต้องอยู่กันแบบสมเหตุสมผลอิลีน่ะไม่ใช่ว่าเหลือเฟือขนาดว่ากินทิ้งกินคว้างเนาะค่ะสามีก็สอนสาวจาันดีมากเลยในการที่เ,เรื่องเรื่องอยู่เรื่องกินในอเมริกาเนาะเวลาเราเป็นอะไรขึ้นมาเราก็ไม่สามารถที่จะไปแบมือขอยืมใครเนาะในอเมริกาเนี่ยหายืมเงินคนนี่มันเ,เป็นอย่างที่มัน บอกว่าถูกค่ะบอเคยค่ะบอเคยยืมนะคะ <Okay. S 1> ก็เลยเราก็เลยแค่เรามีงานมีการมีบ้านมีรถก็เหมือนคนทั่วไปค่ะครอบครัวในอเมริกาชาวต่างแดนทั่วไปนะ่ะสาวจันไม่ได้ไม่ได้สำคัญตัวว่ามีผัวฝรั่งเราจะต้องอวดรวยอยู่แบบไฮโซ เราทําได้ค่ะอยู่แบบไฮโซเราอยู่แบบใดเราก็ทําได้แต่อะไรที่มันสบายสบายตัวเออทั้งครอบครัวเราเนาะเอาแบบง่ายๆมุมง่ายๆเราก็มีมุมไฮโซก็ so. มีค่ะก็แค่ไปซื้อเสื้อผ้ามาใส่แค่นั้นเองนอกพี่นอ้องเป็นอะไรที่แบบเออเดี๋ยวมีคลิปอีก ก็จะลงอีกเด้อพี่น้องนานานๆ่อยลงเธอหนึงเพราะว่าช่วงนี้ส,สะจนบร่าสิเอาคลิปยังมาลงเนาะเบิ่งพากกันกินลูกสาวมากขนาดเลยได้ลูกสาวเนี่ยออืฮกินกันแสบพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้า ลูกสาวมักขนาดคือมักทุกคนนะครอฟิตคอเดตนี่ชอบทุกคนเลยค่ะอืทั้งหมาทั้งคนน่ะพากันกิน <c oughs> แต่เดี๋ยวนี้บ่ไห่บบไห้แอนของคนไหหมาแล้วค่ะเพราะว่าโมโจมีความรู้สึกว่าแพ้แล้วก็อาเจียนออกมาเนาะ <c oughs> ต้องระวังเด้อ <c oughs> ทุกคนมีแมวมีหมาอย่าให้กินอาหารคนหลายเด้อเพราะว่าอยากความอยากของหมานั้น มันก็อยากไปเบิดพราะเขากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ถูกธาตุของเขาที่เพราะว่าเราไม่ค่อยได้ให้เขากินเนาะค่ะอืชาวจันกันนเหลือผู้เดียวเก็บผู้เดียวกินผู้เดียวแหละตอนนี้นะปกปนะท่าซ <c oughs> <c oughs> ื้อมาหมดนี่สิเก้าเหรียญ เจอกันใหม่ค่ะ